สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายไบโอฮ่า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  เอามาพี่น้องก็เป็นค่ายเปิดใหม่นะครับผมนะก็ยุดใหม่เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทางงัดไปที่เบ็ด100เลยแล้วกันนะครับผมนะ มา ก็จัดสปินที่ 7,500ลุยครับผมนะ ก็เกมแมวหน่อยนะครับผมนะมันเหมาะสำหรับยุดใหม่นะครับผมนะสำหรับเกมนี้แหละครับพี่น้องถ้ายุดใหม่นะครับมันเหมาะมากนะครับผม บ่ว่า ค่ายใดเปิดมานะครับผมนะผมก็ชิมาเล่นเกมนี้ก่อนเนาะครับเนาะกับเกมอันแมวหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังได้ 0.00 อยู่นะครับผม มาแล้วมาแล้วสวยงามนะได้ขึ้นมา80ก็ดีใจนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็เอฟเก่งครับผมสวย เอาได้ขึ้นมา 1,280 แล้วครับพี่น้องเอ้ย ว้ายเอฟเก่งครับผมว้ายพี่น้องเอ้ยช็อต360เท่าแตกนะครับผมนะเว้ยบางไงนะครับผมบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทียนะครับว้าย 36,000 ถ้วน <laughs> หวานเจี๊ยบครับผม เฮ้ยช็อตเดียวรู้เรื่อง ผมบอกแล้วนะครับเกมนี้มันเหมาะสำหรับยุทธใหม่จริงๆนะครับผมนะสำหรับเกมอันแมวหน่อยนะครับผมนะ เอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเอาเปิดแรกแหกมันนะครับผมนะก็จบไปที่370เท่าหวานเจี๊ยบนะครับเนาะโอ้ยเปิดมาดีอีหลีนะครับผมนะเปิดมาจากสิกยิ้มแป้นโหลดเนาะครับเนาะมาดีก็จัดไม้สองตัวเลยนะครับ ลุย มา เอาจังไดเขาก็ได้กำไรเน้นๆแล้วนะครับผมนะบอกแล้วนะครับ ยุดใหม่มันเหมาะกับเกมอันแมวหน่อยอีหลีนะครับผมบ่เสียร้องเบิ้งนะครับผม <laughs> เอาคูณ10รออยู่แล้วนะครับผมนะขอบังแบบว่าหันนี่จักบังเลยนะ บังยังไงเมีย บังเอฟเอฟเมียมาแล้วมาแล้วก็สวยงาม บังยังไงบังยังไงเอฟแค่กับผมบังยังไงบังยังไงมาแล้วมาแล้วก็เอฟแค่กับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไปหนึ่งเทียนะครับผมนะ บุ้ย เอาแรงมันก้นตัวเนาะครับเนาะ <laughs> เอาได้ขึ้นมา 3,000 แล้วครับพี่น้องตอนนี้เอา อุ้ยพี่น้องเอ้ยแมวท้องขาดซองเดียวเพราะสั่นแมวท้องแตกเลยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วก็ไอ้แค่กระเป๋ม มาอีกแล้วไอ้แค่กระเป๋ม มาอีกแล้วไอ้แค่กระเป๋ม A1 A1 โอ้ยได้อยู่นะครับโอ้ยบางทีไอ้แค่กระเป๋มสวย เว้ยมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยบางไงแตกอีกแล้วนะครับ บางนี้ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสวยงาม เป็นยังไงนะครับผมนะ มาอีกแล้วสวยงาม เอาจัดสปิน2ใหม่แตก2ใหม่ผมบอกแล้วนะครับเกมนี้มันเหมาะกับยุทธใหม่นะครับผมเอา โอเคครับผมใหม่นี่ก็แตกไป100กว่าเท่าเน้นๆหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับเนาะเอา โอเคครับผมทุน 7,500 นะครับผมนะก็แตกมา 41,000ก็เอาละนะครับผมนะไปพี่น้องเอ้ยแตกจังซีแล้วก็อย่าไปอยู่นะครับป้ายเอาข้ามุย